สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการติด OCA ด้วย ตัว Blue Mood นะครับ กับพวก S10 S10 Plus หรือตัวที่ ต้องการความแม่นยำตรงรูกล้องนะครับ คืออาจจะไม่มีคลิป ที่อธิบายไปนะครับ เลยทำให้ เพื่อนๆไม่สามารถ ติดให้ตรงได้ หรือ อาจจะไม่รู้วิธีอาจจะไม่ได้แจ้งวิธีใช้ไปก่อนนะครับ ก็เลยทำให้เพื่อนๆไม่สามารถติดให้มันตรงได้นะครับ สำหรับเวอร์ชัน3นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวบล็อกเนี่ย ไม่ขยับนะครับ หรือขยับมีส่วนในการขยับน้อยมากนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ในตัวเวอร์ชัน3อ่ะมันจะมีซิลิโคนอย่างนี้ให้ไปนะครับ ซิลิโคนลักษณะนี้ให้ไปนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะสาธิต วิธีการใช้งานก็เรานะครับจะทำตัวกระจกนะครับ เอาตัวกระจกนะครับ มา วางก่อนนะครับ ส่วนตรงกล้องตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้เห็น mark ชัดเจนนะครับ ก็จะใช้เป็นสกอตเทปกระดาษนะครับ แปะไว้ ครับ แบบนี้นะครับ เราก็แปะไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เอากระดาษแปะไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาวาง โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเอาแผ่นซิลิโคนตัวนี้นะครับ วางลงไปนะครับ บนกับล่าง หรือตำแหน่งที่ต้องการจะจับนั่นเอง แต่ว่าไม่ต้องกดให้เขาติดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาออกลำบาก จากนั้นนะครับเอา OCA นะครับ ก็วางตำแหน่ง ที่เราต้องการให้ตรง ครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราได้ชุดข้างบนตรงแล้วใช่ไหมเราแตะนิดเดียวพอ นะครับ แล้วเราก็มาขยับข้างล่าง นะครับ แตะนิดเดียวเหมือนกัน ถ้าข้างบนขยับ ยกออกเลยครับ ก็ จัดให้ตรง ตรงแล้วก็ ล็อกเลย ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าขยับก็ยกออกนิดนึงนะครับ แล้วจัดให้ตรงแล้วกดไว้ นะครับ ต้องการแบบเป๊ะๆเลย จากนั้นนะครับ พอเราจับตรงเสร็จปุ๊บเราก็ เอา Blue Mood ครอบลงไปเราก็กด ตรงๆนะครับ ตัว OCA มันก็จะติดขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ เอาออกนะครับ ไปก็ ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะ แกะ OCA นะครับ ก็ ค่อยๆแกะ ตัวนี้ออก แล้วก็วางลงไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องอัดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็น เราไม่ใช้เนี่ย มันก็จะแบบขยับได้ว่าง่าย ๆ ไม่มีตัวยึด OCA มันก็จะดิ้นไปดิ้นมานะครับ แต่พอเราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นตัวยึดให้เองนะครับ เราดู เรียบร้อย ก็จะเห็นว่า มันค่อนข้าง จะ perfect เลยนะครับ ก็ตรงอยู่ในรูเลยครับ ตรงแบบอยู่ในรูแบบเป๊ะๆเลย เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูครับนี่นะครับ จากที่ติดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขึ้นอยู่กับที่เราจัดตำแหน่งตอนแรกอะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัว ซิลิโคนตัวช่วยตัวนี้อะ มันก็จะทำให้มันแม่นยำตรงเลยนะครับ โอเคครับสำหรับการใช้งาน Blue Mood version 3 ก็ประมาณนี้ครับ